สาลิกามาคุย Magpie Talk กับผม OffChainon ครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้เพื่อนๆนะไม่เสียแรงที่อดหลับอดนอนแหกขี้ตาดูนะผมไม่ได้นอนก่อนเลยนะครับ ผมอยู่ยาวนะฮะตั้งแต่ตีสองจนถึงตีสี่นะครับแล้วก็ค่อยนอนแล้วตื่นไปทำงานนะครับ คุ้มค่ามากครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแมนซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในคาราบาวคัพได้สำเร็จนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับแม้ว่าจะมีบางท่านอาจจะมาค่อนแคะนะครับแฟนนิวเองก็ดีหรือว่าแฟนทีมอื่นหรือแฟนแมนซีแฟนทีมไหนก็แล้วแต่นะที่บอกว่าแมนซิตี้ส่งสำรองลงเยอะอย่าลืมนะครับว่าของเรานี่เปลี่ยนจากเกมที่แล้วสิบตำแหน่งนะแต่จุดเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ในช่วงพักครึ่งเวลานะครับชวนเพื่อนๆมาคุยกันหน่อยดีกว่าว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นเกมเมื่อคืนนี้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยมาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันก่อนนะครับของเราเนี่ยมีนิกโป๊ปนะครับที่เป็นตัวจริงเพียงแค่คนเดียวจากเกมที่แล้วนะครับจากเกมที่ถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแปดประตูต่อศูนย์นะครับคือถ้าดูบราฟก้าไม่เจ็บเนี่ยผมว่าก็คงเปลี่ยนทั้งสิบเอ็ดคนนะแต่เผอิญว่าดูบราฟก้าเจ็บก็เลยเป็นนิกโป๊ปนะครับก็จริงๆอยากเห็นคาริอุสลงมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอ็ดดี้ฮาวเลือกที่จะเป็นโป๊ปแล้วโป๊ปก็มีส่วนช่วยเซฟในครึ่งแรกที่ทำให้เราไม่เสียประตูนั่นเองนะครับแผงหลัง back four ครับมีแมตต์ทาร์เก็ตพอลดัมเมตลาเซลแล้วก็ลิฟราเบนโตนะครับก็เป็นแผง back four ที่ผมได้พูดเอาไว้ก่อนเกมนะว่าโอ้โหจะเก็บ clean sheet ได้ไหมเนี่ยกับแผง back four ที่หน้าตาแบบนี้โดยเฉพาะคู่เซนเตอร์ที่น่าหวั่นใจเหลือเกินนะดัมเมตกับลาเซลนะครับอย่างที่เราทุกคนพอจะรู้ว่าสองคนนี้ศักยภาพยังไม่ถึงและยิ่งไปเจอกับแมนซิตี้เนี่ยยิ่งไปกันใหญ่นะครับแต่สิ่งที่ผมสบประมาทเอาไว้ก่อนเกมเพื่อนๆเอ้ยไม่เชื่อต้องเชื่อฮะคู่หูเซนเตอร์ฮาฟตัวสำรองอย่างดัมเมตกับลาเซลเนี่ยแหละเก็บ clean sheet จากซิตี้นะฮะโอ้โหเอาส่วนแผงมิดฟิลด์ครับเราใช้ลุยส์ฮอลครับแล้วก็โตนาลี่แล้วก็ลุยส์ไมลี่นะครับก็คือดาวรุ่งสองคนเลยครับฮอลกับไมลี่นะครับฮอลก็ได้ประเดิมตัวจริงครั้งแรกเช่นเดียวกับไมลี่เหมือนกันนะครับส่วนสามประสานในแดนหน้ามีเซอร์ไพรส์ครับก็คือโจลินตันนั้นหายจากอาการบาดเจ็บลงมาเป็นตัวจริงแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับอเลซานเดอร์ อิซักครับเล่นหน้าเป้าแล้วก็จาคอบเมอร์ฟี่เล่นทางขวานะครับครึ่งแรกเนี่ยผมต้องใช้คำว่าเป็นครึ่งของซิตี้ที่แท้จริงนะครับคือแมนซิตี้เนี่ยพับสนามบุกครองเกมบุกถ่ายบอลกันไปมานะครับส่วนเราก็ลงไปแพ็กกันแน่นอยู่ในแนวรับนะครับซิตี้มีโอกาสถึงสองครั้งจังๆที่มีโอกาสจะได้ประตูขึ้นนำจากฮูเลียนอัลบาเรสนะครับแต่ว่าจังหวะหนึ่งเนี่ยทางนิกโป๊ปใช้ขาเซฟเอาไว้ได้นะครับจังหวะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของพอลดัมเมตนะครับที่ไปตามตัวอื่นสูงไปทำให้อัลบาเรสมีช่องนะครับพอมีช่องปุ๊บเขาก็สังหารแต่ปรากฏว่าอัลบาเรสไม่ผ่านเซฟของนิกโป๊ปนะฮะคือถ้าย้อนกลับไปในเกมต้นฤดูกาลในลีกเนี่ยที่อัลบาเรสยิงคมๆแบบนั้นเนี่ยถ้าเราโดนก่อนเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะว่าเมื่อคืนอาจจะไม่ได้จบแบบนี้นะครับแต่เผอิญว่าไปติดเซฟนิกโป๊ปเนี่ยอีกลูกหนึ่งเนี่ยที่อัลบาเรสหลุดไปยิงเนี่ยก็เหมือนฉลับเสาออกไปนะครับทำให้ สองโอกาสของซิตี้นั้นไม่ได้นะครับแต่จริงๆต้องบอกว่าพอลดาเมตนอกเหนือจากลูกนั้นแล้วเนี่ยที่เหลือก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะถ้าเทียบกับศักยภาพของเจ้าตัวนะฮะแล้วจนเป็นตะคริวอะต้องเปลี่ยนออกช่วงท้ายอะฟาเบนแชร์ต้องลงมาใช่ไหมฮะคือแปลว่าวิ่งกันเยอะมากจริงๆนะแล้วด้วยความที่ดัมเมตไม่ได้ลงสนามมานานขนาดไหนคิดดูแล้วกันนะครับกับการเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับจามาลลาเซลครับโอ้โหกัปตันเรานิ่งขึ้นเยอะนะครับดักอยู่หมดเลยลูกดงลูกโดนะครับโอเคมีจังหวะการขึ้นเกมที่ดูพยายามที่จะขึ้นเกมให้เป็นประโยชน์พยายามจะไม่เตะทิ้งเตะขว้างโอเคมีบางจังหวะก็เคลียร์เซฟไว้ก่อนนะครับแต่ว่าหลายๆจังหวะผมว่ากัปตันลาเซลเมื่อคืนทำได้ดีเลยนะฮะดีกว่ามาตรฐานของตัวเองในเกมหลายๆเกมที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะชื่นชมฮะเล่นดีก็ต้องชื่นชมนะครับส่วนเราเองเนี่ยมีโอกาสครับจะแจ้งที่สุดในครึ่งแรกก็คือการหลุดเดี่ยวของจาคอบเมอร์ฟี่นะครับที่อีซักจ่ายบอลให้ดีมากๆนะครับแต่ว่าเมอร์ฟี่ยิงไปติดเซฟของออเตก้าครับประตูสำรองของแมนซิตี้เหมือนกันนะครับแล้วจังหวะนั้นเนี่ยอีซักก็แอบโวยนิดนึงว่าเออทำไมเพื่อนไม่ส่งกลับมานะครับเพราะว่าอีซักก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมือนจะดีแต่จริงๆช็อตนั้นเนี่ยโทษเมอร์ฟี่ไม่ได้ครับคือหลุดไปขนาดนั้นยังไงก็ต้องยิงฮะเป็นผมผมก็ยิงมันหลุดไปขนาดนั้นแล้วนะครับแต่ว่าเผอิญว่าออเตก้าเซฟได้ดีเหมือนกันนะครับครึ่งแรกเนี่ยผมยอมรับว่าผมหงุดหงิดกับเมอร์ฟี่นะเพราะว่าหลายจังหวะเนี่ยแกจับบอลลั่นจับบอลไม่ดีจ่ายบอลเสียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วผมก็แบบ โอ้ยคือระดับมันดูไม่ได้นะฮะแต่ว่าโอเคด้วยลูกขยันด้วยการ pressing ของเมอร์ฟี่ก็ยังมีประโยชน์การช่วยในเกมรับอะไรแบบนี้นะครับนั่นคือครึ่งแรกครับที่จบไปแบบ จบไปแบบที่ซิตี้ one way บุกเรานะครับแล้วผมก็คิดว่าเราโอ้ถ้าเป็นแบบนี้นี่น่าจะน่าจะหนักนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นในครึ่งแรกแล้วน่าสนใจก็คือว่าตำแหน่งของโจลินตันลุยส์ฮอลแล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตมีการสลับกันไปมาตรงนี้น่าสนใจมากทางฝั่งซ้ายนะครับอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆในครึ่งแรกก็คือโจลินตันกับลิฟราเมนโตซึ่งสองคนนี้โดดเด่นจนจบเกมนะครับครึ่งหลังเนี่ยพอเราส่งบรูโน่กิมาไรส์กับแอนโทนีกอร์ดอนลงมาแทนลุยส์ไมลี่แล้วก็ลุยส์ฮอลเนี่ยกลายเป็นว่าเกมเราดีขึ้นเยอะมากนะครับเกมนี่คนละเรื่องกับครึ่งแรกเลยนะครับแล้วเราก็ขึ้นนำก่อนจากอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับเป็นจังหวะที่ต้องชมโจลินตันครับความแข็งแกร่งของเขาลากลากลากหนีตัวประกบมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านไปนะครับและเป็นทางอีซักที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างเยือกเย็นนะครับเรานำ หนึ่งศูนย์ แล้วกลายเป็นว่าโมเมนตัมตอนนั้นเนี่ยมันมาหมดแล้วเนี่ยโมเมนตัมมาแล้ว ทุกอย่างมาแล้วนะครับซิตี้ก็ทยอยปล่อยตัวจริงลงมานิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ดูเป๊ปไม่ได้อะไรมากนะครับเป๊ปก็ดูชิวๆนะของเราเนี่ยเริ่มทยอยเปลี่ยนตัวเหมือนกันนะครับมีจังหวะที่เสียแวบเลยอีซักดูเจ็บและเป็นช็อตเดียวกับที่บรูโน่ที่เพิ่งเปลี่ยนลงมาก็ดูเจ็บแต่บรูโน่เล่นต่อได้จนจบเกมนะส่วนอีซักเจ็บฮะไม่ไหวครับต้องเปลี่ยนเอามิเกลอามิรอนลงสนามมาแทนนะครับแต่ว่าเวลาที่เหลือครับไม่มีปัญหาครับเราเอาชนะแมนซิตี้ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึกคาราบาวคัพได้สำเร็จนะครับและคนที่ได้เป็น Man of the Match ในเกมเมื่อคืนก็คือติโน่ ลิฟราเมนโตครับโดดเด่นมาก ดักกรีลิชอยู่หมัดนะครับแม้เป๊ปจะส่งโดกูลงมาก็มีแค่ช็อตเดียวที่โดกูพลิกไปได้ครับที่เหลือคือเก็บเรียบเลยครับลิฟราเมโตโดดเด่นจริงๆนะครับเมื่อคืนยอดเยี่ยมมากๆแล้วสถิติส่วนตัวของลิฟราเมโตที่ออกมาในครึ่งแรกครึ่งหลังเมื่อคืนนี้ก็บ่งบอกแล้วว่าเขายอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับถือว่าคุ้มค่าเลยครับแล้วก็มีอนาคตมากๆครับเรามีตัวตายตัวแทนของคีแรนทริปเปียเรียบร้อยแล้วครับติโน่ลิฟราเมโตผ่านเลยครับโอ้ยอดเยี่ยมมากและอีกคนที่ผมอยากชมเป็นพิเศษนะฮะก็คือโจลินตันครับการกลับมาของโจลินตันทำให้กองกลางเราดุดันแข็งแกร่งมากขึ้นความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยโอ้โหมันพละกำลังมันเหลือล้นเหลือเกินนะฮะทำให้มิดฟิลด์เราปึกขึ้นไปอีกนะครับและตอนนี้กลายเป็นว่าแผงมิดฟิลด์เรามีตัวเลือกเยอะไปหมดเลยนะครับว่าจะหยิบใครมาเล่นหยิบใครมาลองมาใส่ดูนะฮะยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมที่เหลือที่ที่อยากจะชมนะครับอยากจะชมเพื่อเป็นกำลังใจก็คือแมตต์ทาร์เก็ตกับจามาลลาเซลเพราะว่าสองคนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเอาพูดตรงโดนด่าเยอะโดนแฟนนิวนี่แหละด่าเยอะนะแต่เมื่อคืนแมตต์ทาร์เก็ตกับลาเซลแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับต้องชื่นชมนะครับสุดท้ายเราผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จและอยากจะตีมือคนจับสลากเหลือเกินนะครับเพราะว่า กลายเป็นว่าเราต้องไป rematch นัดชิงคาราบาวครับเมื่อปีที่แล้วแล้วมาเร็วเหลือเกินครับเพราะว่าเราจะเจอกับแมนยูไนเต็ด ในคาราบาวครับรอบสี่โดยการบุกไปเยือนนะฮะโอ้โหเอาแล้วแมนยูนี่เพิ่งจะโชว์ฟอร์มเยี่ยมนะครับถล่มพาเลสมา สามศูนย์ เอาเป็นว่าเกมนี้จะแข่งกันปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าปีนี้บททดสอบเรานะฮะโหดจริงๆนะฮะโปรแกรมลีกในช่วงต้นที่ว่าหนักแล้วเนี่ยไม่พอบอลถ้วยแชมเปี้ยนลีกก็ Group of Death ไม่พอคาราบาวครับเจอแมนซิตี้ไม่พอผ่านเข้ารอบเจอแมนยูอีกโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย นะ ก็ถือว่าเป็นบททดสอบชั้นดีเลยครับสำหรับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวในฤดูกาลนี้นะครับรวมไปถึงฝีไม้ลายมือของฮาวด้วยนะครับสำหรับปัญหาหลังจากนี้ที่เอ็ดดี้ฮาวต้องแก้ไขต่อไปนะครับก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยซึ่งหวังว่าจะไม่เป็นอะไรกันมากนะครับคาร์ลวิลสันไม่มีชื่อในเกมเมื่อคืนครับมีอาการตึงที่ hamstring ครับส่วนบอตแมนไม่ได้ลงนะครับมีปัญหาที่หัวเข่าอีซักหลังจบเกมน่องตึงนะครับบรูโน่กิมาไรส์ครับมีข่าวว่าข้อเท้าพลิกพอลดัมเมตอ่ะเป็นตะคริวถูกเปลี่ยนออกนะครับแดนเบิร์นกับมาร์ตินดูบราฟกาไม่มีชื่อบอกว่าไม่สบายนะครับหวังว่าทุกคนจะกลับมาได้และไม่เป็นอะไรมากนะครับถ้าดูจากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่น่าจะร้ายแรงเท่ากับฮาวิบานส์ที่เจ็บไปก่อนหน้านี้นะครับ หลังจบเกมเอ็ดดี้ฮาวก็ออกมาชื่นชมนะครับว่าเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะแผงกองหลังที่ทำผลงานได้อย่างดีจริงๆนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราเก็บมาได้สี่ clean sheet ติดต่อกันแล้วนะครับฮาวบอกว่าแนวรับเราเคยเป็นปัญหาเมื่อ สองสาม เกมก่อนหน้านี้แต่วันนี้เรามีสมาธิและความแน่วแน่ผมต้องให้เครดิตกับแผง back four ส่วนคาราบาวครับฮาวก็บอกว่าเส้นทางของเราเมื่อปีที่แล้วเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเราเป็นสิ่งที่เรามองย้อนกลับไปด้วยความภาคภูมิใจเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะก้าวต่อไปถ้าเราทำได้นะครับเท่ากับว่าเกมเมื่อคืนนี้ครับเป็นเกมแรกที่เอ็ดดี้ฮาวสามารถเอาชนะเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฐานะผู้จัดการทีมได้เป็นครั้งแรกเลยนะครับในการเจอกันทั้งหมด สิบสี่ ครั้งและนิวคาสเซิลสามารถชนะแมนซิตี้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับหลังจากนี้ครับเกมสำคัญรอเราอยู่ครับเกมในลีกนั่นเองนะครับเราจะเล่นในบ้านเจอกับเบอร์ลี่วันเสาร์นี้ สามทุ่มตรงนะครับ preview สั้นๆครับโอเคครับเจ็ดตัวที่มีอาการบาดเจ็บดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเราก็ rotation กันเยอะอยู่แล้วนะครับคนที่ลงไม่ได้แน่นอนก็คือฮาวิบาร์นส์กับโจวิลล็อกแต่ว่าตัวที่เหลือเนี่ยน่าสนใจว่าเอ็ดดี้ฮาวจะ rotation ยังไงเพราะว่าเรามีเกมกับเปเชรออยู่ในกลางสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนเบอร์ลี่ครับแวงซองกอมานีครับเลื่อนชั้นขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพได้รับคำชมเยอะนะครับแต่ว่าพอมาเจอกับลีกอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยกลายเป็นว่าหกนัดยังไม่ชนะใครครับเสมอหนึ่งแพ้ห้าอยู่รองบ๊วยนะครับและเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่ยังไม่ชนะใครร่วมกับบอร์นมัธลูตันและก็เชฟยูแน่นอนฮะสามทีมน้องใหม่ตอนนี้อาการร่อแร่พอกันนะครับยังไม่สามารถหาจุดเปลี่ยนได้เลยครับส่วนเบอร์ลี่ก็ถือว่าโปรแกรมโหดจริงๆในช่วงแรกนะครับพวกเขาเจอกับซิตี้ก็แพ้มาเจอกับวิลล่าก็แพ้เจอกับสเปอร์ก็แพ้เจอกับแมนยูก็แพ้นะครับส่วนเกมที่เก็บได้หนึ่งแต้มก็คือเสมอฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง นะครับเท่ากับว่าโปรแกรมของเบอร์ลี่น่าเห็นใจครับหนักๆทั้งนั้นนะฮะและเดี๋ยวต้องมาเจอนิวคาสเซิลของเราในเวลานี้ที่โมเมนตัมกำลังมาสุดๆเลยนะครับโมเมนตัมกำลังดีต่อเนื่องครับยิงประตูได้ถล่มทลายแนวรับได้ clean sheet มาต่อเนื่องกันนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วผมฟันธงครับเกมนี้เราจะชนะเบอร์ลี่ได้อย่างแน่นอนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรลองแลกเปลี่ยนกันมาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ